สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LMT Group และกลับมาพบกับผมต้อมอีกครั้งสำหรับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับรถเข็นตัดหญ้าแบตเตอรี่ Makita DLM480 นะครับ ก็สำหรับตัวนี้จะรองรับแบตเตอรี่ 18 โวลต์ 2 ก้อนหรือระบบ 36 โวลต์นั่นเองครับสำหรับเจ้ารถเข็นคันนี้นะครับก็จะเป็นรถเข็นตัดหญ้าในขนาดกลางรองรับใบตัดอยู่ที่ 480 มิลลิเมตร ซึ่งใบตัดก็ถูกออกแบบมาใหม่ช่วยให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น และมาดูในส่วนของฐานตัวเครื่องที่ผลิตจากพลาสติก พร้อมออกแบบโครงสร้างมาอย่างดี เพิ่มความแข็งแรงและการจ่ายหมุนเวียนหญ้าที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น และด้วยฐานที่เป็นพลาสติกทำให้น้ำหนักโดยรวมของ dlm480 มีน้ำหนักเบาเพียง 25-27 กิโลกรัมเท่านั้น และความสูงของฐานสามารถปรับได้ถึง 10 ระดับจาก 20 มิลลิเมตรไปจนถึง 100 มิลลิเมตรพร้อมความสามารถในการใช้งานอย่างต่อเนื่อง 800 ตารางเมตรกับแบตเตอรี่ 6 แอมป์นะครับ มาในส่วนของความปลอดภัยที่เน้นพิเศษกับการควบคุมถึง 3 ขั้นตอน และยังมีก้านนิรภัยสำหรับตัดวงจรแบตเตอรี่ เพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับเด็ก และระหว่างการตรวจสอบตัวเครื่องด้วยครับ และในส่วนของการป้องกันน้ำ dlm480 ก็มีเทคโนโลยี XPT มาให้ด้วย ทั้งด้านบนและข้างใต้ตัวเครื่องก็สามารถป้องกันน้ำได้ด้วยเช่นกัน พิเศษที่ภายในห้องใบตัดสามารถฉีดน้ำล้างได้โดยตรงเลยนะครับ ในส่วนของความสามารถในการตัดและฟังก์ชันของ dlm480 นั้น สามารถตัดได้ถึง 3 แบบเลยนะครับ ทั้งตัดแล้วจัดเก็บไว้ในกล่องที่มีความจุถึง 60 ลิตร หรือตัดแล้วปล่อยลงพื้นโดยสวมปลั๊กอุดที่แถมมาให้ และสุดท้ายตัดแล้วปล่อยทิ้งด้านหลัง โดยถอดปลั๊กอุดออก ในส่วนของการพับจัดเก็บตัวเครื่องก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือเสริมอื่นแต่อย่างใด จากทั้งหมดที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็คงจะเห็นจุดเด่นของรถเข็นตัดหญ้า Makita DLM480 แล้วนะครับ ทั้งความสามารถในการตัดหญ้าในพื้นที่กว้างถึง 800 ตารางเมตร ตัดได้ถึง 3 ฟังก์ชัน ทั้งตัดปล่อยคลุมพื้นใต้เครื่อง ตัดปล่อยด้านหลัง และตัดจัดเก็บเข้ากล่อง ตัดเสร็จก็สามารถฉีดน้ำล้างห้องใบตัดได้โดยตรง ดูแลก็ง่ายกับอุปกรณ์ประแจที่แถมมาในกล่องสำหรับการถอดใบตัดการจัดเก็บก็สะดวกกับความสามารถในการพับและจัดวางในแนวตั้ง ช่วยให้ประหยัดพื้นที่จัดเก็บไปได้เยอะเลยครับ สุดท้ายผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ